สวัสดีครับ พอดีวันนี้นะครับ ผมจะมาเปิด ตัวลำนะครับ พอดีมี เพื่อนๆนะครับ สมาชิกสอบถามกันเข้ามานะครับว่า เมื่อเราเปิดตัวลำนะครับ จะมีเสียงดังปี๊บครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นเสียง เปิดตัวลำยาวนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า ของผมจะเป็นไหมนะครับ โอเคครับ ก็เสียงจะดังปิ๊บนะครับ ครั้งหนึ่งก็จะเป็นเสียง เปิดตัวลำตามปกตินะครับ สาเหตุนะครับ น่าจะเกิดจากการ update software นะครับ หรือ firmware ของตัว ลำนะครับ เมื่อ หลายอาทิตย์เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่น่าจะมี ผลเสียหรือส่งผลอะไรนะครับ น่าจะเป็นการ update firmware มากกว่านะครับผม โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ หลังจากนะครับที่ผม ได้ update firmware นะครับ ผมก็ได้ไปบิน ก็บินได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่น่าจะ มีผลอะไรนะครับ กับเสียงดัง ที่เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างเปิดตัวลำนะครับผม โอเคนะครับ